เพื่อนๆเคยเห็นภาพรูปปั้นลิง3ตัวในลักษณะท่าทางปิดหู ปิดตา ปิดปาก แบบนี้ในสถานที่ต่างๆไหมคะ รูปลิง3ตัวนี้แท้จริงแล้วเป็นภาพปริศนาทางธรรมที่มีหลักคำสอนว่าด้วยการไม่รับรู้โดยการมองในสิ่งที่ไม่ดี การไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ดี และการไม่กล่าววาจาในสิ่งที่ไม่ดี โดยแสดงออกผ่านลิงทั้ง3ตัวในลักษณะท่าทางต่างๆ เรามาทำความรู้จักกับลิงทั้ง3ตัวกันค่ะ ลิงตัวที่1ชื่อว่า MiZaru มีลักษณะใช้มือปิดตา หมายถึงการไม่รับรู้โดยการมองในสิ่งที่ไม่ดี ลิงตัวที่2ชื่อว่า KikaZaru มีลักษณะใช้มือปิดหู หมายถึงการไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ดี ลิงตัวที่3ชื่อว่า IwaZaru มีลักษณะใช้มือปิดปาก บ่งบอกถึงการไม่กล่าววาจาในสิ่งที่ไม่ดี ลิง3ตัวนี้เป็นปรัชญาคำสอน ถ้าเราทำตามได้ทั้งหมด ชีวิตเราคงสุขขึ้น ไม่เป็นทุกข์ เพราะเราไม่ต้องรับรู้ ได้ยิน ในสิ่งไม่ดี และไม่ต้องส่งออกสิ่งไม่ดีออกไปให้กับผู้อื่นเช่นกัน ต้นกำเนิดของลิง3ตัวมาจากภาพปริศนาธรรมอันโด่งดัง ที่มาจากลักษณะภาพแกะสลักบนประตูของศาลเจ้านิกโกโทโช จังหวัดโทชิงิ ประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 และบ้างก็บอกว่าปรัชญานี้มาพร้อมกับตำนานของศาสนาพุทธนิกายเทียนไท ซึ่งเชื่อกันว่ามาจากประเทศจีนในศตวรรษที่ 8 ในภาษาจีนนั้น ประโยคคล้ายกับเรื่องลิง3ตัวนี้ สามารถอ่านเจอได้ในคัมภีร์หลักของขงจื๊อ โดยถอดความได้ว่า ไม่มองในสิ่งที่ค้านกับความเหมาะสม ไม่ฟังในสิ่งที่ค้านกับความเหมาะสม และไม่กระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม จากที่กล่าวมาในประโยคข้างต้นนั้น สามารถกล่าวได้ว่า เมื่อปรัชญานี้มาถึงญี่ปุ่น ตัวปรัชญาเองนั้นถูกทำให้กระชับและได้ใจความขึ้น เพิ่มเติมในอีโมจิบนมือถือก็มีภาพลิง3ตัวเหมือนกันนะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ